เปิดงาน ecoprint พิมพ์ลายใบไม้ลงผ้าฝ้ายเกล็ดเต่าแล้วก็ห่ม Logwood นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ โอ้โห รอบนี้ผืนนี้นี่คือ สวยมาก โอ้โห ใบไม้แต่ละชนิดก็ เปลี่ยนเป็นสีต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าใบไม้จะให้สะเดานะคะ
เป็นใบ
โอ้โห ให้สีสวยมาก แล้วก็นี่จะเป็นใบสบู่แดงค่ะ ใบสบู่แดงแต่ให้เขียวมาก นี่ก็จะเป็นใบแคนานะคะ นี่ก็จะโอ้โห สีสดมาก ใบรางแดงนี่คือให้สีแบบชนะเลิศสวยจริง นี่ค่ะ ซื้อมาปลูกเกือบ10ต้น ปรากฏว่า <laughs> ใช้งานได้1ต้นนะคะ โอ้โห กว่าจะฝ่าฟันมาได้ โอ้โห ใบขี้เหล็กเมกันสวยมาก รอบนี้สีฟ้าแกมเหลืองนะคะ มาแปลกอีกแล้ว ว้าว นี่ค่ะ ใบปีบสวยมากเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบแคนา เห็นไหมคะว่าใบไม้แต่ละชนิดเขาก็จะให้สีเล่นสีตัดกันสวยมากเลย นี่ก็จะเป็นใบชงโคนะคะ ส่วนตรงนี้เราก็สลับสีเขียวด้วยใบสบู่แดงค่ะ โอ้ อันนี้ใบอะไรไม่รู้เนี่ย ใบสาม <laughs> ใบที่มีสามแฉกสามใบ ให้สีแปลกมากเลย แล้วเขาใต้ท้องใบเขาก็มีจุดๆสีเหลืองทองด้วยนะคะ นี่จะเป็นใบละหุงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นใบแคนาค่ะ นี่ก็จะเป็น โอ้ สวยมาก ใบชัยยา อันนี้ก็จะเป็นใบ เพกานะคะ โอ้โห นี่สายหยุด ไม่หยุดสวยเลย สวยจริง สวยจัง สวยอลังการ สายหยุดนี่คือให้สีคล้ายๆกับ ใบ รางแดงนะคะ แต่ว่าจะให้สีส้มคนละเฉดสีกันนะคะ แล้วก็ฟอร์มใบก็จะไม่เหมือนกันเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นความงามของธรรมชาติที่เราสามารถ เห็นความแปลกของเขา แล้วก็ความสวยงามของเขานะคะ นี่ก็จะเป็นใบสบู่แดงค่ะ โอ้ ไม่น่าเชื่อว่าผืนนี้ใบปีบจะให้สีส้มสดมาก ปกติจะให้สีน้ำตาลหรือว่าสีเหลืองนะคะ อันนี้จะเป็นใบปอ โอ้ ที่หลุดมานี่ก็จะเป็น ใบสะเดาค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสายหยุด โอ้โห ใบปีบสวยเกิน <laughs> เกินพลัง มาแปลกนะคะ แต่ละผืนนี้ก็คือคาดเดาไม่ได้อีกแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นความงามของ ใบสบู่แดงค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็น ใบว่านเทวดานะคะ อันนี้ใบแก่แล้วนะคะ นี่ค่ะ จะออกเหลืองๆแล้วด้วย แต่ว่าเขาก็ยังให้สีอยู่นะคะ สำหรับใบนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นใบละหุ่งกันค่ะ โอ้โหระหงใบแก่แล้วนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นใบเพกาค่ะ ใบเพกาก็เป็นใบแก่แล้วค่ะ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นใบแคนาค่ะ แคนาให้สีสวยมาก นี่ก็แคนาเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นใบสบู่แดง ส่วนนี้โอ้ทองอุไร ทองอุไรกับใบปีบ คนให้ฟอร์มใบไม่เหมือนกันนะคะ แต่สีแอบใกล้เคียงกัน หนานเฉาเหวยค่ะ โอ้โห หน้าใบกับหลังใบก็ให้สีไม่เหมือนกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น ว่านเทวดา อุ้ยรอบนี้ว่านเทวดามาแปลกมาก แล้วที่ติดมาก็คือใบชงโคค่ะ โอ้โห นี่ก็ใบชงโค นี่ค่ะอยากให้เห็นใบเฟิร์นคือสวยมากนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็น อุ้ยขี้เหล็กอเมริกันทำไมสีสวยมากรอบนี้มาแปลก อันนี้ก็จะเป็นใบเพกาค่ะ อันนี้ใบมะยมหวานนะคะ โอ้สีแอบใกล้เคียงกับใบ <laughs> รางแดง แต่ใบรางแดงชนะเลิศกว่าสีแบบ สีเหลืองทองสวยมากนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบเฟิร์นค่ะ นี่ก็เป็นทองอุไรกับใบแคนานะคะ วางอยู่ใกล้กันเลยค่ะ ชงโค นี่ใบอะรางนะคะ ใบอะรางหรือว่าใบนนทรีค่ะ สวยมากแล้วผืนนี้ให้สีแปลกมากนะคะ นี่ค่ะใบปีบไม่ได้วางเยอะเพราะคิดว่าเขาจะเป็นสีเหลืองสีเขียวนะคะ โอ้โห สวยนี่ใบทองอุไรนี่ใบ สะเดา นี่สายหยุดค่ะ สายหยุดก็ให้สีส้มสวยมากนะคะ นี้จะเป็น ว่านเทวดา ให้สีออกเขียวๆเหลืองๆ ใกล้เคียงกันกับ <laughs> ขี้เหล็กอเมริกัน ขี้เหล็กอเมริกันสวยนะคะ นี่อยากให้กล้องซูมดูแบบ อันนี้เขาแต่งแต้มธรรมชาติเองเลยนะคะ นี่ค่ะ รอบนี้จะออกโทนฟ้าเขียวแล้วก็เหลือง แล้วจุดเขาเป็นเหลืองอมน้ำตาลอมดำนะคะ โอ้สวยมาก ขี้เหล็กอเมริกัน แต่อีกผืนหนึ่งอะสูตรเดียวกันเขาออกสีม่วง ไม่น่าเชื่อว่าผืนนี้สีแปลกมากนะคะ อาจจะเป็นความ เวลาในการแช่มอร์แดนนะคะ เพราะนี้ธัญญาเอามาแช่กับดีเกอร์ฝรั่งอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าแช่ไม่นาน ถ้าแช่นานจะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ แปลกมากเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็น รางแดงค่ะ สวยชนะเลิศตลอดกาล อันนี้ใบมะยมหวานนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นใบแคนาค่ะ สวยมาก แล้วก็ทองอุไร สีแอบใกล้เคียงกันนะคะ แล้วก็ใบนี้ก็จะเป็นใบเพกาโอ ใบอารางนี่แอบติดมาแล้ว นี่ โหอารางนี่สวยนะคะเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นใบเพกาค่ะ แล้วก็นี้จะเป็น สายหยุด นี่แคนาลุ้นเขียวลุ้นเขียวอ่อนไม่มีสักใบเลยนะคะ แคนารอบนี้มาเขียวขี้ม้าเขียวแปลกๆนะคะ นี่ก็แคนานี่ค่ะ ผืนนี้มาแปลกมากเกินคาดเดา นี่ขี้เหล็กอเมริกันขี้เหล็กอเมริกันผืนนี้แปลกไม่เหมือนกับผืนอื่นนะคะ สีเขาแปลกสีเมื่อสักครู่สูตรเดียวกันแต่ออกเป็นสีม่วงนี่ค่ะใบแคนาแล้วก็ใบปีบ นี่ก็ใบปีบนะคะสวยมาก ให้สีส้มสวยเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบเพกาโอ้เพกาใบนี้ออกสีเข้มอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นแคนาค่ะ เดี๋ยวขอดูหนานเฉาเหวยดีก่อนโอ้โหหนานเฉาเหวยคือให้สีเขียวสวยมากเลยค่ะ ก็นี่ก็จะเป็นแคนาโอ้ใบชงโค ใบชงโคก็แอบสวยแอบออกส้ม ชนะเลิศในวันนี้ก็จะเป็น ขี้เหล็กอเมริกันสีมาแปลกมากเลย <laughs> แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอุ้ยใบอ่อนของละหุ่งคือสวยมากนะคะนี่ มาแปลกรอบนี้ สวยมากค่ะ